ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับเราก็เข้าสู่ระบบการถ่ายทอดสดนะครับการซ้อมปั่นของทีม Fisherman Friend สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราจะซ้อมปั่นหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ มีนักปั่นมาร่วมซ้อมทั้งหมดสามสิบสองท่านนะครับสามสิบสองลำนะครับวันนี้ ภาพมันอาจจะสั่นบ้างนะครับอาจจะเบลอบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้มีหมอกอยู่ด้านหน้าเรานะครับหมอกอยู่ด้านหน้าเรานะครับเราจะปั่นไปเข้ากมยี่สิบเก้านะครับตรงแทงน้ำใหญ่นะครับแทงน้ำแทงน้ำใหญ่นะครับเราจะไปแวะพัก ที่เซเว่นเคียนซานะครับ ความเร็วเราตั้งไว้ที่สามสิบห้านะครับสามสิบห้านะครับ ตอนนี้ความเร็วปั่นอยู่ที่สามสิบสี่นะครับ เราจะปั่นไปแบบนี้ครับตั้งแต่ขามานะครับความเร็วไม่เกินไม่เกินสามสิบห้านะครับ นะครับ วันนี้ปั่นสบายนะครับ พอออกจากเคียนซาเราก็จะขึ้นถนนเซาเทิร์นนะครับ เพื่อกลับผ่านหน้าราชภัฏนะครับ มอไซค์ซ้ายมอไซค์ซ้ายซ้าย เนี่ยมันเป็นหมอกนะครับที่มันเป็น มันเป็นหมอกนะครับมันเนี่ยทะเลหมอก ซ้ายนะซ้ายซ้ายซ้าย ศาลเจ้าปัญหาก็มานะครับวันนี้โปรโมเตอร์นะครับ <laughs> พี่เอกจะปลดออกจากตำแหน่งแล้วเรา วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มุ้ยนะครับพี่มุ้ยทุเรียนภูทรแปดนะครับพี่มุ้ยทุเรียนภูทรแปดได้ทำข้าวเหนียวทุเรียนนะครับข้าวเหนียวทุเรียนนะครับเลี้ยงทีมนักปั่นทีม Fisherman Friend นะครับพี่มุ้ยทำเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้โทรมาแจ้งผมนะครับก็ขอขอบคุณพี่มุ้ยมากๆนะครับ นักปั่นของเรานะครับนักปั่นของเราครับ น้องน้ำแข็งอยากกินนะครับพี่มุ้ยก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับสามกิโลนะครับวันนี้ เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวซ้อมปั่นเสร็จแล้วผมจะเอาครับขับรถ ไปเอานะครับที่บ้านพี่มุ้ยนะครับ ก็ขอบคุณพี่มุ้ยมากๆนะครับ วันนี้นักปั่นก็จะได้กินทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนแน่นอนนะครับ พี่มุ้ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวลากนี่จะเป็นโอเลี้ยงครับโอเลี้ยงนะครับ โอเลี้ยงครับ นะครับตัวมันเล็กนิดเดียวนะครับเมื่อก่อนนั้นมันปั่นไม่ทันเขานะครับ เดี๋ยวนี้มันพัฒนาขึ้นแล้วนะครับ ไปอยู่ด้านหน้าแล้ว โอเลี้ยงกับน้ำแข็งนี่มันคู่กันนะครับเด็ก เด็กสุราษฎร์นะครับเด็กสุราษฎร์นะครับโอเลี้ยงน้ำแข็งนะครับ ตรงนี้มาถนนสี่เลนนะครับเราจะวิ่งสบายนะครับวิ่งสบาย พี่หนุ่มก็มาปั่นด้วยนะครับวันนี้พี่หนุ่มก็เอาเค้กมาเลี้ยงน้องๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่ดานะครับพี่ดาให้ผมแวะไปเอา เงาะนะครับเงาะที่บ้านพี่ดานะครับเอามาเลี้ยงนักปั่นนะครับผมก็เอาใส่ขึ้นรถมาแล้วนะครับ นะครับ อันนี้โปรโมเตอร์ขันนะครับพี่ พี่เอกจะไล่ออกจากโปรโมเตอร์แล้วนะ
รับทีไรคู่แข่งหายทุกทีเลย
พี่เอกบอกว่าจะไล่โปรโมเตอร์ออกนะครับโปรโมเตอร์ขันนะครับ
ขาดทุนทุกทีเลย อย่าทีไรไม่ขาดทุน นายทุนเหนื่อยทุกทีเลย ไล่ออกแล้ว ให้โอกาสแก้มือไฟดิ
เออ พี่เอกบอกว่าให้โอกาสแก้ตัวนะครับโปรโมเตอร์ขันนะครับ ขึ้นเนินนะครับตอนนี้ขึ้นเนินนะครับ ครับ วันนี้น้องจิ๋วก็มานะครับน้องเบิร์ดนะครับแล้วก็ ช่างหมู ที เค บี นะครับ ถ้ารถมีปัญหาก็นึกถึงช่างหมูนะครับช่างหมูเรานี่นะครับทำได้ทุกอย่างนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ <laughs> หนาว <laughs> แต่วันนี้อากาศดีมากนะครับอากาศดีนะครับ เดี๋ยวถ้าเข้าเข้าไปทางกมยี่สิบเก้าผมจะไม่ถ่ายทอดสดนะครับเพราะว่าข้างในสัญญาณไม่มีนะครับ ผมพาน้ำเคยพาน้ำแข็งมาซ้อมแล้วนะครับสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับแต่ทางดีมากนะครับโอ้ทางนี่เลี่ยม ระยะทางข้างในประมาณยี่ยี่สิบกว่ากิโลครับลาดยางตลอดครับ รถก็ไม่มีนะครับหมาก็ไม่มีครับ ขวาหลุมนะขวาหลุมขวาหลุม ขวาหลุม สายจอดสายจอด สายจอดสายจอด ลงเนินนะลงเนิน ลงเนินยาวลงเนินยาว ลงเนินยาว ขวาหลุมขวาหลุมขวาหลุม เนี่ยตรงนี้มันลงเนินยาวนะครับ ยาวเลยครับ ประมาณเกือบสองกิโลครับลงเนินอ่ะ อ้าวเขาเลี้ยงหมอมาแล้วครับ โอเลี้ยงกับน้ำแข็งนะครับ <laughs> มันเหมาะมาด้วยกันเลยนะครับเนี่ย มันคู่หูกันนะครับโอเลี้ยงกับน้ำแข็งอย่าลืมนะครับเด็กสุราษฎร์นะครับฝากเชียร์เด็กสุราษฎร์นะครับ ฝากเชียร์ทีมฟิชเชอร์แมนเฟรนด์สุราษฎร์นะครับจะแข่งขันอาทิตย์หน้านะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะครับ ที่เทวโดมหัวหมากนะครับกรุงเทพนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าวันอาทิตย์ก็เปิดช่องไทย ที พี เอส นะครับสองโมงนะครับสองโมงนะครับ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ไทย ที พี เอส นะครับ ส่วนไฮไลท์ต่างๆก็คอยติดตามได้ที่เพจนะครับปั่นทุกที่ที่มีทางนะครับ ตอนนี้มันย้อนแสงนะครับย้อนแสงนะครับ
สีจังเลยอยากไปมุกดาหารแล้ว อยากไปถนนจัง เสียง เสียง อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ปั่นอยู่ความเร็วสามสิบห้านะครับ ปั่นแค่นี้ครับวันนี้ ปั่นวอร์มครับปั่นวอร์ม เดี๋ยวขึ้นเนินเสร็จแล้วก็จะลงเนินนะครับ ตอนนี้ขึ้นเนินก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงเนินนะครับ
อาการโปรโมเตอร์ขันเลยนะ
มันยังแรงดีอยู่เลย
มีอาการแล้ว
อาการยังไม่ออก
ออกป่าอะไร หยุดไล่ก่อนเลยมันเกิดมา
เฮ้ยอะไรวะ
เป็นพวกยี่แปด
เดี๋ยวดิมันลงเนินไปก่อนดิมันจะเดี๋ยวมันจะเลี้ยวนะ
ไล่ทางเขาอันตรายเลยพวกยี่แปด
ไม่ทางนู้นไม่ไหลแล้วพอเดี๋ยวเข้าในเลิกไหลแล้ว โปรโมเตอร์แจ้งว่าโปรโมเตอร์หมดแรงแล้วนะครับ โปรโมเตอร์ขันนะครับ
เขาดีไป
เนี่ยมันลงเนินแล้วเหลียงในไม่มีเนินแล้ว
มีอะไรลงก็ขึ้นอยู่ดี
เนี่ย นี่ก็ลงเนินแล้วนะครับลงเนินนะครับ นี่น้องฟุกนะครับน้องฟุก น้องฟุกลูกชายพี่พลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่พลด้วยนะครับวันนี้พี่พลขับรถมา มาคอยดูแลน้องๆนะครับพี่พลนะครับพ่อน้องฟุกนะครับ วันนี้มีรถยนต์ตามทั้งหมดสามคันนะครับ ลงเนินนะครับตอนนี้ โปรโมเตอร์บอกหมดแรงแล้ว ขวาหลุมนะขวาหลุม ลงเนินนี่ความเร็วห้าสิบห้านะครับ โปรโมเตอร์แซงมาแล้วโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์ขันนะครับ ยิงก็มียิงยิง โปรโมเตอร์ขันนะเนี่ยโปรโมเตอร์ขันตามหลังอยู่แล้วดูว่ามันมาติดตูดมอเตอร์ไซค์แล้ว ตรงไปก่อนตรงไปก่อนเดี๋ยวผมบอกพี่พล ผมขอจบการถ่ายทอดสดกับเพียงเท่านี้นะครับก่อนนะครับขอบคุณครับ ไอ้โปรโมเตอร์เราวิ่งตามหลังอยู่แล้ว